Shut up and let me go. Hey!
Greetings, loved ones. Let's take a journey.
ทำไมวันนี้กิฟถึงพาเรามาที่นี่อ่ะ
อ้าวที่นี่เรารู้ขึ้นชื่อในเรื่องของสปาเพื่อสุขภาพและที่สำคัญเขาได้รับรางวัลมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุขด้วย
จริงเหรอเบลอยากจะบอกว่าเบลบอกไม่เนื้อไม่ตัวมากเลยอ่ะวันนี้เดินทางมาทั้งวันเลยอ่ะ
เออ ก็นี่ไง นี่ไงเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีคอร์สอะไรกันบ้างไปถามเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
หลังจากที่ทำกิจกรรมต่างๆ มาทั้งวันแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่สาวๆ จะได้ทำสปาสุดโปรดกันแล้วล่ะค่ะ สุดยอดสปาที่ Relaxy ขอแนะนำ The Royal Spa ค่ะ ที่นี่ The Royal Spa มีคอร์สสปามากมายหลายทรีทเมนต์ไว้คอยบริการเพื่อนๆ ที่ชอบทำสปาด้วยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนวดหน้า นวดตัว หรือนวดแผนไทย ที่นี่ไม่ทำให้เพื่อนๆ ผิดหวังแน่นอน โดยเฉพาะ Signature Treatment ที่ทาง The Royal Spa Recommend สำหรับสองสาวให้ได้ลองทำกันในวันนี้ คือ The Royal Stone Therapy และ The Royal Ayurveda Massage ค่ะ
And although that's pain in my chest, I still wish you the best. But the forget you.
The Royal Stone Therapy คือการนวดบำบัดด้วยหินร้อน เป็นศาสตร์โบราณที่มีมานานนับพันๆปีแล้วล่ะค่ะ และเชื่อกันว่าพลังของหินนั้นมีสสารประกอบด้วยโมเลกุลอิเล็กตรอนและโปรตอนที่เคลื่อนที่ได้ตลอดเวลา ซึ่งการเคลื่อนที่นี้เองทำให้เกิดพลังงาน ช่วยบำบัดรักษาความไม่สมดุลของร่างกาย รักษาอาการเครียด ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของกล้ามเนื้อและทางเดินน้ำเหลือง ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ กระตุ้นการทำงานของเซลล์ ลดเซลลูไลท์ และยังช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายในผู้ที่มีอาการมือเย็นเท้าเย็นด้วยล่ะค่ะ
Time with the girl I love, and I'm like, forget you.
The Royal Ayurveda Massage คือการนวดบำบัดแบบอายุรเวท เป็นศาสตร์การนวดของทางอินเดีย ประกอบไปด้วยการนวดตัวด้วยน้ำมันอุ่น โดยใช้น้ำมันที่มีส่วนผสมของสมุนไพร ที่ตรงกับธาตุเจ้าเรือนของผู้นวด ในการปรับสมดุลของร่างกายและจิตใจ เป็นการนวดที่เน้นการลูบเพื่อปรับพลังงานภายใน กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด รวมทั้งการหยดน้ำมันอุ่นบนจุดจักระ และนวดศีรษะไปด้วยเพื่อสร้างความสมดุลของต่อมฮอร์โมนทำให้จิตใจสงบ แก้อาการเครียดได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
Being in love with your ass ain't cheap. Now I pity the fool that falls in love with you. Oops, she's a gold digger. Well, just don't you know? Ooh.
เป็นไงบ้างคะน้องกิฟต์หลังจากที่ได้นวด hot stone มาแล้ว
โหดีมากเลยพี่แอนรู้สึกสบายมากพี่เรารู้สึกแบบ
รู้สึกสบายไหม
ร่างกายเราเหมือนไปออกกำลังกายมามันรู้สึกแบบกระชับขึ้นเนาะรู้สึกแบบดีอะเบามากเลย
ใช่แล้ว ของน้องเบลเป็นไงบ้างคะรู้สึกสบายตัวไหม
เบลรู้สึกแบบว่าสบายตอนที่หยดน้ำมันลงตรงกลางศีรษะที่บอกเปิดตาที่สามคือสบายโล่ง
เป็นไงครั้งแรกของการทำสปาดีไหม
ผ่อนคลาย ดีมาก
แน่นอนที่นี่คัดสรรมาอย่างดี
โอ้ย
แต่ว่าถ้ากิฟอย่างเงี้ยถ้าแตกต่างจากเบลก็จะต้องแบบเป็นอีกอย่างหนึ่งว่างั้นไป
ใช่ค่ะก็คือเลือกตามแบบฟอร์มแล้วก็เลือกตามแบบที่เราเป็นเพื่อความเหมาะสมอะค่ะ
อ๋อ แต่ว่าได้ข่าวว่าตอนแรกที่หนูเดินเข้ามาคุยกับพี่เนี่ยตอนแรกแบบเราคุยกันเนาะก็บอกว่าพี่บอกมีแพ็กเกจโปรโมชั่นแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ปะ
ใช่ค่ะเป็น buy one get one free เหมาะกับพวกสาวๆอย่างน้องกิ๊ฟกับน้องเบลด้วย
อ๋อ เดี๋ยวเพื่อนหนูมากันเต็มแน่ค่ะพี่พูดอย่างเงี้ยมากันเยอะแน่เลย
ยกหูยกหูทีเดียวมาเลย
อ๋อใช่ใช่
อ่าอ่า
ถ้าอยากสัมผัสกับสิ่งพิเศษแล้วก็ความสะดวกสบายความสนุกสนานในการทำทรีทเมนต์แบบนี้นะคะต้องที่เดียวเท่านั้นนะคะใน Koh Chang ก็คือ The Royal Spa ค่ะ
อืมโหพี่แอนตอนนี้คือกิฟหิวแล้วเบลหิวปะ
หิวหิวมาก
พี่แอนแนะนำหน่อยว่าที่เนี่ยมีห้องอาหารอะไรที่แบบอร่อยสุดๆมาแนะนำบ้างอะ
ถ้าขึ้นชื่อเรื่องอาหารอิตาเลียนเนี่ยต้องไปเลอซานเน่เลยนะคะเป็นร้านอาหารอิตาเลียนที่แบบขึ้นชื่อมากโดยเฉพาะพิซซ่าเนี่ยรับรองน้องกิฟกับน้องเบลไม่ผิดหวังแน่นอน
โหย จะกระชับหุ่นไปทำไมถ้าพิซซ่าแบบนี้เอาไปนว่าเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าขอบคุณพี่แอ
หิวแล้ว
ได้
นมาก
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณมากค่
เลยค่ะ
ะ
ะ
He is sensible and so
เอาละค่ะสาวๆ ได้ผ่อนคลายด้วยการเข้าสปากันแล้ว ก็ต้องมาทานอาหารอร่อยๆ ที่นี่เลยค่ะ ห้องอาหารเลอซานเน่ที่นี่มีทั้งอาหารไทยและอาหารอิตาเลียนรสชาติดั้งเดิม ทุกเมนูปรุงจากเชฟคุณภาพ โดยเฉพาะเมนูพิซซ่าต้นตำรับเขาใช้เตาถ่านในการอบทำกันสดใหม่จากเตาทุกครั้งที่มีออเดอร์
He opens up my door and I get into his car and he says, "You look beautiful tonight."
ก่อนที่จะทานกันจริงๆ ขอ เรียกน้ำย่อยด้วย appetizer อย่าง Two Face Soup หรือซุปสองหน้ากันก่อนค่ะ
And I feel perfectly fine, but I miss screaming and fighting and kissing in the rain. And it's 2 a.m. and I'm cursing your name. So in love that you acted insane, and that's the way I love
อันนี้อะไรอะคะ
Tenderloin mushroom yes.
Tenderloin mushroom steak ถ้าแบบ
Scampi pasta.
อ๋อ Scampi pasta
Loved you.
She respects my space and never makes me wait. And she calls exactly when she says she will.
He's close to my mother, talks business with my father. He's charming and endearing, and I'm comfortable. But I miss screaming and fighting and kissing in the rain. And it's 2 a.m. and I'm cursing your name. So in love that you acted insane, and that's the way I loved you. Breaking down and coming undone is a
หลังจากได้ทานอาหารอิตาเลียนแล้ว สาวๆ ขอลองทานอาหารไทยรสจัดของที่นี่กันบ้างค่ะ
and that's the way I loved you. He can't see the smile I'm faking.
And my heart's not breaking, 'cause I'm not feeling anything at all. And you were wild and crazy just so for us.
สัปดาห์หน้าสองสาวยังคงเที่ยวกันต่อบน Koh Chang ค่ะ แต่ขอเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน feel ไปเช็คอินที่อื่นกันบ้าง และเช่นเคยกับกิจกรรม beauty อาหารอร่อย สถานที่สุดมันที่เพื่อนๆต้องไป ห้ามพลาดสองสาวจบทริป Koh Chang ในสัปดาห์หน้านะคะ
กลัวใช่ไหม
กลัว
แป๊บเดียวพี่เขาอยู่ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยว มันก็มาหาหนูอยู่นั่นอ่ะ
เอาเลยพร้อม5 4 3 2
แล้วกิฟก็พาเวลมาถึงแล้ว Koh Chang นี่ไง Koh Chang
น่าให้ความสุขเลยจะตะโกนว่าไอ้ที่ไม่เป็นไรเอา5 4 3 2
Summer I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours.